สนับสนุนนะคะ คนแรกเลยนะคะ จากโรงเรียนมัธยมวัดมกุฏ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับลำดับที่หนึ่งครับ
กรุงเทพเลยนะคะมาไกลมาก
นายปิยพัฒน์ทองเวียงครับโรงเรียนเมืองเฉลียงจังหวัดสุโขทัยครับ
ถ้าพร้อมแล้วขึ้นมา เตรียมเครื่องดนตรีได้เลยนะคะลำดับที่สองนะคะ น้องกิตินันท์คำบุญมาค่ะจากโรงเรียนอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ลำดับที่สามนะคะน้องสิริสินศรีสินจากโรงเรียนเจริญวิทยานะคะ และลำดับที่สี่ค่ะน้องวิศวพันธ์เพียแนวจากโรงเรียนประถมเมืองเฉลียงนะคะ ตอนนี้ให้ทั้งสี่ คนนะคะมาเตรียมนะคะเตรียมแก้ววงได้เลยนะคะเตรียมอุปกรณ์ พร้อมทำการแข่งขันได้เลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนายปิยพัฒน์ทองเวียงครับ จากโรงเรียนเมืองเฉลียงจังหวัดสุโขทัยครับ